สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับผมมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้กันเลยนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมมอบเข็มตรามหาวิทยาลัยให้กับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ที่สนามกีฬาศักดิเดชมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ดอกเตอร์สวัสดิ์อุดมโภชน์นายกสภามหาวิทยาลัยให้เกียรติเป็นประธานในพิธีกล่าวคำราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีร่วมในพิธีสืบเนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสถาบันราชภัฏให้กับวิทยาลัยครูจันทบุรีหรือวิทยาลัยรำไพพรรณีเป็นสถาบันราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมทั้งได้พระราชทานตราพระสัญญากรประจำพระองค์ให้เป็นตราสัญลักษณ์ของสถาบันราชภัฏทั่วประเทศต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏยกฐานะเป็นสถาบันราชภัฏทั่วประเทศเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่วันประกาศใช้พระราชบัญญัติในราชกิจจานุเบกษายังส่งผลให้สถาบันราชภัฏรำไพพรรณียกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยจึงได้ยึดวันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ในส่วนของพิธีในวันนี้ประกอบด้วยขบวนอัญเชิญตราพระลัญจกรและตราศักดิเดชจากพระบรมราชินายานุสาวรีย์มาสู่สนามกีฬาศักดิเดชและดอกเตอร์สวัสดิ์อุดมโภชน์นายกสภามหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกล่าวคำถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาพร้อมกันนี้ดอกเตอร์สวัสดิ์อุดมโภชน์นายกสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารคณาจารย์ได้ร่วมกันมอบเครื่องหมายมหาวิทยาลัยแก่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนักศึกษาหญิงจะได้รับเข็มตรามหาวิทยาลัยและนักศึกษาชายจะได้รับเนคไทของมหาวิทยาลัย